แอปเปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์โค้งๆ น่ารักมุ้งมิ้ง สวัสดีค่ะ พี่ปุ้มค่ะ ปุ้มสร้างภาพวันนี้ พี่ปุ้มจะมาแนะนำในการเปลี่ยนฟอนต์ตรงๆธรรมดาให้เป็นฟอนต์โค้งๆ picsart ใช้ได้ทั้ง Android iOS เข้ามาที่หน้าแอปแล้วให้กดไปที่สัญลักษณ์บวกค่ะ รูปทั้งหมด น้องๆ สามารถเลือกรูปในแกลเลอรี่จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ หรือจะกดไปที่ตรงนี้จะมีพื้นหลังในแอปให้เลือกหลากหลายเดี๋ยวพี่ปุ้มจะลองใช้สีพื้นสีเหลืองนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนเมนูมาที่คำว่าข้อความ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลยค่ะ กดเสร็จสิ้น ติ๊กถูกพอเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้เรากดไปที่ข้อความที่เราพิมพ์ไว้เมื่อกี้ก็จะขึ้นแบบฟอนต์ให้เราเลือกได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถกดเลือกสี สีตัวแรกจะเป็นสีแบบธรรมดา ตัวที่ 2 จะเป็นแบบ Radiant ส่วนตัวที่ 3 จะเป็นสีพื้นหลังที่แอปให้มา หรือว่าเราจะใส่เองก็ได้นะคะพี่ปุ้มจะเลือกตัวนี้ให้เราแตะไปที่เครื่องมือทำขอบนะคะ ก็จะได้ขอบแบบนี้มีให้เลือกหลากหลาย พี่ปุ้มจะเลือกเป็นสีขาว ส่วนตัวโค้งให้เลื่อนเมนูมาด้านล่างสุดไปที่ทำให้โค้ง สามารถโค้งด้านบนด้านล่างได้ตามชอบเลยนะคะอาร์ตตัวความห่างของฟอนต์เราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราซื้อแอปนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากซื้อแอป แต่อยากได้ฟอนต์ห่างพี่ปุ้มมีวิธีค่ะ ให้แตะไปที่ตัวฟอนต์แล้วให้เรากด Enter แบบนี้ค่ะ
R300, Marshall Summit, Liddy,
แล้วกดเสร็จสิ้น
tipsy,
ติ๊กถูก
gone already getting.
ก็จะได้ฟอนต์ที่มีความห่างแบบนี้นะคะ ต้องการเพิ่มเงาให้กดไปที่สัญลักษณ์เงาได้เลย สามารถเลือกเปลี่ยนสีได้นะคะ
Party foul, party foul.
เสร็จเรียบร้อยเราสามารถกดสติกเกอร์เลือกสติกเกอร์ที่เราต้องการเพิ่มได้เลยนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ น้องๆมีแอปอื่นๆที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์พี่ปุ้มจะเอามาทำเป็นรีวิวต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขและสนุกกับการแต่งภาพ Have a nice day ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud.